สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเราใน JOK นะฮะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น
ก็จะเป็นโกพาลาดินสายสาย บี อาร์ บวกเซนิต
ครับผมกับคาเงโร่นะครับ สายโอลอดรีเบิร์ตนะฮะ
อ่ายังยังยังอยู่นะฮะ มันยังอยู่
แอดเพจแม่งขี้เห่อะนะครับผมช่วงนี้กำลังเห่อะอยากเล่นมานานไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันยังเล่นไม่อยู่มือ
มันยังอยู่มันยังอยู่ มันยังได้ไม่อยู่มือถือ
อืม
ควายจะได้แล้ว
มันยังเล่นไม่อยู่มือจริงๆจะชนะได้เมื่อกี้เพราะมันฟุก
หรือ
เออ
กูไม่เชื่อ
เปลี่ยนใบหนึ่ง
ไม่นึงเหมือนกันเอาดิ
อืม
ผมก็มั่นใจเด็กนี้เป็นมือสองรองจากโก เอ้ยรองจากชาโด
อ้าวไม่ใช่มิเนว่าเหรอ
เอ้ย มีนะว่านั่นเด็กหมายเลขศูนย์
อ๋อ เป็นหมายเลขศูนย์เลยอะ
มันเป็นเป็นของลับ
โอ้โห เป็นของลับเลยนะ
เออ
ของลับอยู่มีขนปะ
ไม่มีครับ
ไม่มีขนด้วยเหรอ
ไม่มี
อะไรวะ
มีนะว่าเธอเป็นคนสวยแถมรวยเสน่ห์
อืม จ้าโอเคสิบเอ็ด
ถ้ากูเล่นแพ้นะแสดงว่าไอเด็กที่เอาโกกูไปเล่นนี่
สี่
โอ้ยเฮียละ
จัว
ไอ้กี้ชัวร์ไอ้กี้ลงของไว้กับโกกูละ
ขี่
ไอ้นิกกี้
อ่ะ จบครับ
อ้าวไม่ได้ทิ้งจั่วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
โอเค น้องนิกกี้พิมพ์ฮะเจเจสิบแวนฮะ
ตัวตัวนี้เท่าไหร่
สิบสองฮะ
ข้าวแว่น
อ่าสิบสองครับวันนี้สิบสองครับวันเลย
มิดเลยมิดเลย มิดเลย
โอ้ยเหมือนคุณรู้ สถานการณ์บ้านเมือง
ตีแวน
เท่าไหร่ครับ
สิบสาม
สิบสาม สิบเข้าเลย
เช็คคีครับ
อุ้ยขี้ด้วยโหยังโหดคุณทำได้ไงครับเนี่ย H P คุณชักจะโหดเกินไป
ช่วงนี้จะไม่ค่อยเฮฮานะครับ จะเครียดเครียดกับการเล่นนิดนึง
สิบแวนฮะ
เออพาแวน
เยดโดสุดยอดไปเลยสิบสี่เท่ากัน
เข้ามา โอ้โห
ชี้พลังข้างฮะ
หนึ่งพลังแวน
ไอ้เหี้ย
สองพลังแวนดอ
โอ้แม่สาวน้อยชนะไปเลยจบแล้ว
เข้าเทิร์นจั่ว
พูดไป
เออ
เธอมีใคร หัวใจ
อ่ะตีแวนครับ
เท่าไหร่
สิบเจ็ด เออไม่ถึงสิบห้า
นะ สิบห้า
ใช่
สิบห้าแป๊บนึงนะ ส่งได้
สองได้ first check second check
อืม
สิบเอ็ดแตะข้าง จบ
ไรฮะ สิบหกแวน ได้หนึ่งป่ะ
แป๊บหนึ่ง
ใช่ได้หนึ่ง
อ่ะสองได้
ไม่มี
จั่ว
บอกฉันให้เข้าใจที
ตีแวนครับ
อืมเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
สิบเจ็ด เช็ค เอ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คีพลังข้าง
ได้หนึ่งนะ
หนึ่งแดม
อ่ะ
สิบหกขอห้าพัน
โอเค
จบครับ
สิบแปดแวนครับ กาละครั้งหนึ่ง
จริงๆมือกาดได้อะแต่
ก็ต้องกาดอะถ้ากาดได้กูบอกเลย
แต่ไม่อยากกาดอะ
อ้าวไม่อยากกาดก็ตายนะฮะ
ไม่กาด
อ่ะผมสมผมไอจีนะ
เออ
ดอ
โอ้โหเก่งไหวอ่ะมันเสียดายมือพลังแวนเสียดายมือจริง
ผมบอกผมไอจีคุณก็ไม่เชื่อ
เสียดายมือจริงเนี่ยดูดิ
นี่นี่คืออะไรไอจี
เนี่ยสองไดก็แตกอยู่ดีป่ะ
ไอจีเป็นพี่น้องเลนไซคอเรียเหมือนกันเอ
จ้า ใบต่อไปฮิวไม่ใช่
อ โอเคครับผมจบกันแล้วโอ้กลับมาร่าเราแล้ว
ฮิวแม่งออกไปแล้ว
ดึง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 เหมือนใส่ถ่านอีกครั้งดึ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 ง แหมนั่งเงียบมันก็จบกันไปแล้วนะครับผมดึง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 เหมือนพาราโซนิกดึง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 
โอเค
เราจบกันแล้วนะครับกับ
โอ้ สู้ไม่ไม่ได้นะครับเสียดายมือ
โกพาราดิน เออกูกูเตรียมเติมบอร์ดแหละกูรอให้มึงไอ้นี่ก่อนรอให้มึง
ครับผม
break ride ไปก่อนแหละตอนแรกอ่ะ
ก็ไม่ก็ไม่อยากยังไม่อยากเล่นไงก็รอจังหวะอยู่
เออ ก็ถ้า break ride ปุ๊บเดี๋ยวเติมหน้ากูก็ลงเต็มบอร์ดแล้วก็ตีตีแล้วล่ะ
ใช่มันมันจะเสียไง
อ่าโอเคก็จบกันแล้วนะครับผมกับโกพาราดินแล้วก็คาเงโร่นะฮะ
ครับผม
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าโกแม่งเช็คโมนะฮะบอกเลยว่า skill พระเอกชัดๆอ่า ถ้าชอบเราก็กดไลค์ใช่กดแชร์
โอเค ติดตามเรากด
ติดตามเรากด subscribe
subscribe นะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมซี
ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะนั่นคืออ่าแล้วฮอบบี้บูกองนั่นเอง
เจ อาร์ Hobby บูกอง นะครับผมให้การสนับสนุนในการทำคลิป
ใช
ดีๆแบบนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
่ สวัสดีครับ